ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กราบแทบเท้าหลวงพ่อทั้งสองด้วยความเคารพยิ่ง กราบถวายความเคารพพระมหาเถรานุเถระ พระเถรานุเถระ เพื่อนสาธมิกทุกรูป เจริญพรยอดกัลยาณมิตรผู้มีบุญทั่วโลกทุกๆท่าน วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันมงคลอีกวันหนึ่งในชีวิต ที่หลวงพี่ได้มีโอกาสได้มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ในการสร้างบารมี ร่วมกับผู้มีบุญทุกๆท่าน หลวงพี่เองก็มีโอกาสได้เข้าวัดพระธรรมกาย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยการชักชวนของยอดกัลยาณมิตร ผู้มีบุญ ได้ชวนมาร่วมงานบุญใหญ่ที่วัดพระธรรมกาย จำได้ว่าวันนั้นเป็นวันที่ หก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งก็เป็นวันอัศจรรย์ ที่ทุกคนได้เห็นปรากฏการณ์อัศจรรย์ตะวันแก้ว หลวงพี่เองก็ได้มีโอกาสได้เห็นเหตุการณ์นั้นด้วย ก็รู้สึกปลื้มปิติและก็เบิกบานใจไปกับทุกๆคนด้วย จากนั้นหลวงพี่เองก็ได้มีโอกาสได้มาร่วมประพฤติปฏิบัติธรรมกับหมู่คณะ ในวันอาทิตย์ต้นเดือน มาบูชาข้าวพระ ในวันธรรมดาก็มีโอกาสได้มาปฏิบัติธรรม และก็ทุกๆงานบุญก็ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานเสมอมา จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก็มีโครงการบรรพชาอุปสมบทภาคฤดูร้อน ก็คิดว่าตนเองอยากมีส่วนในการบวชสักครั้งหนึ่งในชีวิต ก็เลยตัดสินใจเข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งก็เป็นรุ่นฉลองพระมหาธรรมกายเจดีย์ ก็มีความคิดว่าจะบวชเอาบุญให้กับตนเองนะครับ เอาบุญให้กับคุณพ่อคุณแม่ และก็ตั้งใจที่จะมาศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การบวชในครั้งนั้นก็ทำให้ตนเองได้เข้าใจชีวิตในพระพุทธศาสนามากขึ้น ได้มีโอกาสได้ฝึกฝนอบรมตนเองตั้งแต่เช้าจรดค่ำ ได้ฝึกการสวดมนต์ ฝึกการนั่งสมาธิ ฝึกการทำงานเป็นทีมร่วมกันกับหมู่คณะ ก็รู้สึกว่าวันเวลาที่มีโอกาสได้อยู่ร่วมฝึกฝนอบรมตนเองในครั้งนี้ เป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่า พอจบโครงการก็ได้มีโอกาสได้ ไปปฏิบัติธรรมที่สวนพนาวัฒน์ การไปปฏิบัติธรรมในครั้งนั้น ทำให้เห็นคุณค่าในการบวช มากขึ้นกว่าเดิม ก็คือได้มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรม เข้าถึงความสุขของการปฏิบัติธรรม แล้วก็มีโอกาส ในการที่จะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับพี่ๆน้องๆนักสร้างบารมี แล้วก็ชวนกัน ใครที่สามารถที่ จะอยู่ต่อบวช ได้นะ ก็มีช่องทางมีโอกาสนะในการที่จะเข้ามาสร้างบารมีในวัดของเรา ก็คือชุดที่ยังไม่จบการอบรมนะ ก็จะมีให้ศึกษาต่อที่ วัดพระธรรมกาย โดยมีสถาบันธรรมชัย เป็นสถาบันรองรับ ผู้ที่ยังไม่จบ ปริญญาตรีจากข้างนอกมา หลวงพี่เองก็ได้รับโอกาสนั้นเช่นเดียวกัน ก็รู้สึกภาคภูมิใจในการตัดสินใจในครั้งนั้นว่า เราได้ตัดสินใจก้าวเข้ามาบนเส้นทางการสร้างบารมีที่ถูกต้องแล้ว เพราะว่าช่วงเวลา ในการอยู่ ได้เป็นพระนิสิตนะได้ศึกษาเล่าเรียนธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ศึกษาความรู้ที่จะนำมา ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาตลอดระยะเวลาสี่ปี ก็เป็นสิ่งที่ปลื้มปิติและก็ภาคภูมิใจ เมื่อนับย้อนกลับไป ไม่ได้เสียดายในวันเวลาที่ ผ่านไปเลย เป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่า พอจบแล้วก็อยากจะทำหน้าที่ในการเป็นพระพี่ชาย เป็นพระพี่เลี้ยง และก็เป็นพระอาจารย์ ในการที่จะทำหน้าที่ประคับประคองพระน้องๆ ที่เดินตามมาในเส้นทางนี้ ได้มีกำลังใจในการที่จะสร้างบารมี เป็นนักรบของพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกับความตั้งใจของเรา ก็เลยได้มีโอกาสได้ทำหน้าที่เป็นพระพี่เลี้ยง คอยดูแลกิจวัตรกิจกรรมของพระน้องๆที่มาสร้างบารมี ในภายหลัง ประกอบกับการได้ทำหน้าที่เป็น ตัวแทนหมู่คณะในการประสานงานในการจัดการเรียนการสอนให้กับพระนิสิตรุ่นหลังๆ ได้ประสานงานคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยต่างๆ ได้ดูแลประสานงานต้อนรับให้ท่านได้มีโอกาสได้มาถวายความรู้แด่พระนิสิตรุ่นน้องๆ พอได้มีโอกาสได้ทำหน้าที่ตรงนี้ก็รู้สึกว่า โอ้โห เป็นความโชคดีนะที่เราได้มีโอกาสได้ บวชอยู่ต่อแล้วก็ได้ศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึง ภาวนาตนเองว่า สิ่งใดก็ตามที่หมู่คณะมอบหมายให้ได้ทำหน้าที่ตรงนั้นก็คิดว่าจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดและก็มีความปลื้มปิติในทุกกิจกรรมที่หมู่คณะมอบให้ จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสาม นะทางหมู่คณะทางหลวงพ่อเราได้มีโครงการ ที่จะ ให้ลูกๆออกไปทำหน้าที่ในการจัดบวชโครงการ หนึ่งแสนรูปทั่วไทย หลวงพี่เองและก็เพื่อนๆหมู่คณะก็ได้รับโอกาสนั้นเช่นเดียวกัน ในปีนั้นหลวงพี่เองก็ได้มีโอกาสได้ไปทำหน้าที่ ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาณ ต่างจังหวัดก็คือจังหวัดสระแก้ว เพื่อนๆทุกๆรูปก็มีโอกาสได้ออกไปทำหน้าที่เช่นเดียวกันในจังหวัดต่างๆ ซึ่งการออกไปทำหน้าที่ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะที่ออกไปอยู่นอกวัดนะเป็นช่วงระยะเวลาที่ ยาวนานพอสมควรก็คือเป็นช่วงจังหวะโครงการของการบวช ก็ได้ออกไปทำหน้าที่ในการเชิญชวนนะชายแมนๆผู้มีบุญ ในแต่ละหมู่บ้านในแต่ละพื้นที่ได้มีโอกาสได้เข้ามา บวชในโครงการบรรพชาอุปสมบทภาคฤดู ร้อนนะในช่วง หนึ่งแสนรูปทั่วไทยของโครงการ ในการทำหน้าที่ในครั้งนี้ก็ ทำด้วยนะใจของความเป็นผู้ให้ ลงไปชวนเองนะตามหมู่บ้านตามสถานที่ต่างๆที่ทาง ผู้นำบุญได้แนะนำแล้วก็ออกไปทำหน้าที่ จนได้ผู้ชายแมนๆได้มาบวช ในช่วงนั้นจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบท่านเลยทีเดียว ก็มีความปลื้มและก็ปิติกับผลงานที่เราได้ไปทำหน้าที่ตรงนั้น พอจบโครงการบวชใน โครงการนั้นก็มีโครงการต่ออีกก็คือโครงการบวช อุบาสิกาแก้วหนออ่อนนะก็ได้ทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานในการ ให้โครงการนี้ขยายไปทั่วทั้งจังหวัดสระแก้วนะก็มีโอกาสได้เปิดศูนย์ นะทำหน้าที่ในการพาพระน้องๆออกไปทำหน้าที่รวมทั้งผู้มีบุญทั้งหลายได้ไปเชิญชวนอุบาสิกาแก้วหนออ่อนได้เข้ามาเข้าร่วมโครงการเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ก็ทำอยู่ เช่นนี้นะในกิจกรรมทุกๆกิจกรรมที่หมู่คณะ ให้ลงไปทำหน้าที่ พอปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะก็ได้มีโอกาสได้มาประสานงาน อีกจังหวัดหนึ่งก็คือจังหวัดระยอง ก็มีโอกาสได้ทำหน้าที่เช่นเดียวกันมีจัดบวชพระในพื้นที่นะมีจัดบวชอุบาสิกาแก้วหนออ่อน รวมกระทั่งบวชพระเข้าพรรษาเราก็อยู่กันมานะในพื้นที่ในการทำหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนา สิ่งที่ได้นะจากการเรียนรู้ตลอดระยะเวลาสี่ปีและเป็นพระพี่เลี้ยงเป็นพระอาจารย์ พอเราได้ไปทำหน้าที่จริงๆในพื้นที่ เสมือนว่าเราได้ทำทุกอย่างเลยนะก็คือได้เป็นทั้ง ผู้นำนะเป็นทั้งผู้ที่ ตาม ทุกๆท่านในการมาสร้างบารมี ก็ทุกๆกิจกรรมที่เกิดขึ้นก็มีความปลื้มปิติและก็เบิกบานในทุกๆครั้งที่ได้ทำและก็ได้โอกาสในการที่จะไป ปฏิบัติธรรมพิเศษนะในช่วงจังหวะเวลาที่หมู่คณะมอบให้ มีโอกาสได้ไปปฏิบัติธรรมนะที่สุขสันโดษที่เชียงใหม่นะการไปในครั้งนั้นก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งในชีวิต ก็คือที่เราได้บวชเข้ามาเราตั้งใจที่จะมาปฏิพฤติปฏิบัติธรรม ตั้งใจที่จะฝึกฝนอบรมตนเองให้เป็นพระแท้ตั้งใจที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งภายใน เราก็ได้รับโอกาสจากหมู่คณะได้ไปทำหน้าที่จุดนั้นซึ่งก็มีความภาคภูมิใจในผลของการปฏิบัติธรรมในครั้งนั้นก็มีความตั้งใจว่าถ้าเราได้มีโอกาสที่จะทำหน้าที่ตรงนี้ เราก็จะสามารถได้นำสิ่งที่เราได้รับความสุขจากการประพฤติปฏิบัติธรรมในครั้งนั้นมาสามารถถ่ายทอดให้กับ ทุกๆคน ให้มีโอกาสได้ก้าว ไปถึงจุดที่สว่างของชีวิตได้ จากนั้นนะก็ได้มีโอกาสได้มาทำหน้าที่ ในการประสานงานเครือข่ายเช่นเดียวกัน ทำหน้าที่ในการ ประสานงานนะในส่วนของ ภูมิภาคนะมีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยียนจังหวัดต่างๆไม่ว่าจะเป็นจังหวัดทางภาคกลางไม่ว่าจะเป็นเพชรบูรณ์ปราจีนบุรีจังหวัดทางภาคใต้นะที่ หมู่คณะของเราได้ออกไปเผยแผ่ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดระนองจังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดพังงา ก็ได้มีโอกาสได้ไป เยี่ยมเยียนเป็นให้กำลังใจพระน้องๆที่ออกไปทำหน้าที่ตรงจุดนั้นด้วย พอถึงจุดหนึ่งนะที่ จะได้ปักหลักในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ก็ได้มีโอกาสได้มาทำหน้าที่ อยู่ณจังหวัดชลบุรี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด จนกระทั่งถึงปีนี้นะรวมระยะเวลา เจ็ด ปี ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ก็มีความภาคภูมิใจ ที่หมู่คณะได้มอบโอกาส ให้เราได้มาเป็นส่วนหนึ่งแห่งความสำเร็จในงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายณจังหวัดชลบุรี สิ่งที่เราได้เรียนรู้มา เราก็นำมาในการที่จะ หนึ่ง ทำตนเองนะให้ เป็นต้นบุญต้นแบบ ของนักสร้างบารมี สอง ก็คือมา ทำหน้าที่กัลยาณมิตรร่วมกับ พระน้องๆที่มาสร้างบารมีด้วยกัน ตลอดจนเจ้าหน้าที่นะผู้ประสานงานต่างๆ ก็มีโอกาสได้นำ ความรู้นำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาใช้ในการสร้างบารมีร่วมกัน ทุกๆกิจกรรมที่เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นบุญ เป็นวาสนา ที่เราได้มีโอกาสได้สั่งสมไว้กับหมู่คณะ จึงได้มีโอกาสได้มาสร้างบารมี มีโอกาสได้มาเติมเต็ม บุญกุศลให้เกิดขึ้นกับตัวเราเอง มาอยู่ณที่นี่ก็ต้องทำทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง วัดสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมนะตามมโนปณิธานของครูบาอาจารย์ ที่จะสร้างวัดให้เป็นวัด สร้างพระให้เป็นพระแท้ และก็สร้างคนให้เป็นคนดีของโลกต้องการ สิ่งนี้ก็อยู่ในหัวใจของพวกเราที่เป็นลูกๆเช่นเดียวกัน ที่ออกมาแล้วก็จะทำหน้าที่ในการสร้างวัดให้เป็นวัด สร้างพระให้เป็นพระแท้ และก็สร้างคนให้เป็นคนดี ตามมโนปณิธานของมหาปูชนียาจารย์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้น ในยุคที่เราเกิดมา ได้มีโอกาสได้ตัดสินใจ ก้าวเข้ามาสร้างบารมีร่วมกับหมู่คณะ ก็ถือว่า เป็นบุญกุศลของเรา เราก็จะใช้โอกาสนี้ในการทำหน้าที่ทุกๆภารกิจให้ดีกว่าดีที่สุด ให้เกิดบุญกุศลกับตนเองนะ เกิดบุญกุศล กับ คุณพ่อคุณแม่ ที่ให้โอกาสเราได้ก้าวเข้ามาบวช เกิดบุญกุศลกับครูบาอาจารย์ที่ได้ให้เราได้มาสร้างบุญสร้างบารมีณสถานที่ทุกๆที่ที่เกิดขึ้น เป็นบุญบารมีที่เราจะเอาให้กับ ญาติโยมผู้มีบุญทั้งหลายที่ได้มาอุปถัมภ์ดูแล อุปถากให้กำลังใจให้ทั้งข้าวปลาอาหาร ให้ทั้งปัจจัยในการ ช่วยทำกิจกรรมทุกๆอย่างให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ ในโอกาส อันเป็นมงคลที่เราทุกๆท่านจะได้มาร่วมกันสร้างศาสนทายาทให้เกิดขึ้นกับพระพุทธศาสนาหลวงพี่เอง ในนามของ พระลูกชาย ของหลวงพ่อคนหนึ่งที่ออกมาทำหน้าที่ในการประกาศพระพุทธศาสนา ได้รับโอกาสในการที่ฝึกฝนอบรมตนเองจาก พระตัวเล็กๆก็ได้มีโอกาสได้ก้าวเข้ามาเป็นนักสร้างบารมีผู้มีหัวใจพันไม่เกี่ยง ที่จะเคียงข้างหมู่คณะไปดุสิตบุรี ก็อยากจะขอเชิญชวน ผู้มีบุญทุกๆท่านทั่วโลกได้มาร่วมกันในการสนับสนุนงานพระพุทธศาสนา ในการสร้างศาสนทายาทให้เกิดขึ้นกับพระพุทธศาสนา เมื่อท่านได้ก้าวเข้ามาสู่เพศของความเป็นนักบวช เป็นลูกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาตั้งใจฝึกฝนอบรมตนเอง ศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มากน้อยเพียงไร เราในฐานะที่เป็นผู้ร่วมสนับสนุน ผู้ร่วมทำให้ท่านได้ เกิดความสว่างไสวขึ้น ก็จะได้มีส่วนแห่งบุญกับท่านด้วย ในโอกาสนี้ก็ขอ กราบขอบพระคุณ ทั้งในส่วนของพระอาจารย์ ครับ ขออนุโมทนากับผู้มีบุญทุกๆท่านที่มีโอกาสได้ร่วมสนับสนุนในโครงการสร้างศาสนทายาทให้เกิดขึ้น และก็ขออำนวยอวยพรให้ ทุกๆท่านณที่นี้ จงมีแต่ความสุข จงมีแต่ความเจริญ มีแต่ความรุ่งเรืองในชีวิต ในธุรกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนา สมบูรณ์พร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารบริวารสมบัติ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ปรารถนาสิ่งใดเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยกุศล ขอจงสำลิดที่ผลดังกมลที่มุ่งมา่ปรารถนาไว้ดีแล้ว ตั้งใจไว้ดีแล้วจงทุกประการ เมื่อถึงคราวหลับตาเจริญสมาธิภาวนา ขอให้มีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงพระธรรมกายภายในตัวได้โดยง่าย บรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่าย โดยเร็วพลันจงทุกท่านเทอญ